2 วิธีในการวางโครงเรื่องให้น่าเร้าใจนะครับ ผมครูปั๊มนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมเคยมาสอนไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือวิธีการที่จะวางโครงเรื่องของสไลด์ในรูปแบบต่างๆนะครับ เช่นสไลด์ของการขายนะครับ เราวางโครงเรื่องแบบไหนนะครับ ถ้าสไลด์ของการนำเสนอพวกตัวเลขอะไรนะครับ เราวางโครงเรื่องแบบไหน แต่วันนี้จะมาให้เทคนิคนะครับในการที่จะทำให้สไลด์เราดูน่าสนใจโครงเรื่องนะครับ ในการวางโครงเรื่องให้น่าสนใจมากขึ้นนะครับ <coughs> เทคนิคที่1นะครับ เทคนิคที่1อย่างแรกเลยคือตัวสไลด์โทษทีเรื่องของ สไลด์เนี่ยเน้นเรื่องของ pain point หรือว่าปัญหาให้มากที่สุด เน้นปัญหาให้เยอะที่สุดนะครับ เน้นปัญหาเยอะๆนะครับ แล้วตอนแก้ปัญหาเนี่ยน้อยๆ สั้นๆ แต่ว่าต้องฮิตเลยนะครับ เอาให้โดนเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ ผมเนี่ยทำ เกี่ยวกับเรื่องของการ วาง solution เรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับ ผมสำหรับผมเนี่ยผมเรียกว่า ทำในส่วนของระบบของ CRM นะครับ ก็คือมาแก้ปัญหา Sales Marketing Customer Service นะครับ ผมยกตัวอย่างแล้วกันอย่างเช่นแบบปัญหาของเซลล์อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือก็จะมีเรื่องของถ้าสมมุติว่าเซลล์มีการลาออกนะครับ ก็จะมีการแบบดึงข้อมูลของลูกค้าที่ตัวเองเก็บเอาไว้เนี่ยทั้งหมดไปเนาะ อันนี้คือปัญหาของทุกๆบริษัทที่จะเจอกันเลยนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดเซลล์คนหนึ่งออก ยิ่งถ้าเป็น sales manager นะครับ ถ้าออกเนี่ยก็จะมีปัญหามา อันนี้ก็คือในงานเนื้องานของผมนะครับ ผมก็จะเล่าเรื่องพวกนี้เยอะนะครับ พยายามโบให้มันใหญ่ทำให้มันใหญ่ มีปัญหาเยอะ นอกจากมีการ ดึงข้อมูลของลูกค้าของเราที่มีอยู่ออกไปทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ยังมีเรื่องของการที่แบบ ดึงลูกน้องออกไปอีกอะไรเงี้ย ผมก็จะเล่าปัญหาเยอะๆนะครับ เสร็จแล้วผมแก้ปัญหาด้วยซอฟต์แวร์ ที่มา track ทุกขั้นตอนในการทำงานของเซลล์ตั้งแต่เดินออกจากออฟฟิศ ไปถึงลูกค้า กลับมาที่ออฟฟิศนะครับ แค่นี้เองครับ อันนี้คือการแก้ปัญหาของผม แล้วผมก็ค่อยเล่าไปนะครับว่าโอเคด้วยซอฟต์แวร์ตัวนี้ detail มันคืออะไร track ตั้งแต่ก่อนออกจากออฟฟิศคืออะไรถึงออฟฟิศลูกค้า track แบบไหน นะครับ กลับมา track เป็นแบบไหนนะครับเนี่ยก็คือตัวซอฟต์แวร์ที่จะมาช่วยเหลืออะไรเงี้ยนะครับ ก็คือผมก็จะพยายามที่จะโบให้มันใหญ่ แล้วแก้ปัญหาน้อยๆเล็กๆนิดเดียวนะครับ กับแบบที่2โอเค เมื่อกี้แบบแรกนะครับ สรุปก็คือทำปัญหาให้มันดูใหญ่ๆ และคุณแก้ปัญหาเขาตรงนั้น แล้วก็ให้เขาดูว่ามันง่ายมากในการแก้ปัญหานิดเดียว เนี่ยก็สไลด์ก็จะดูน่าสนใจมากขึ้นแล้วนะครับ กับแบบที่2นะครับ แบบที่2เนี่ยน่าสนใจมากสุดก็คือ คุณต้องแนะนำเขาเรียกว่าอะไร ตัวเองคือขายตัวเองหรือขายบริษัทตัวเองนะครับให้มันดูแบบใหญ่โตให้มันดูแบบยิ่งใหญ่นะครับก็คือสมมุติว่า ตัวคุณเองหรือบริษัทคุณเองเนี่ยมีประสบการณ์ในการ implement กับโทษทีในการขายกับลูกค้าเจ้าใหญ่ๆมา มีใครบ้างนะครับโดยเฉพาะ ถ้าเป็นลูกค้าเจ้าใกล้เคียงกับที่เรากำลังพูดถึงอยู่นะครับกับลูกค้าที่เรากำลังพูดถึงอยู่อันนี้คือในมุมของลูกค้านะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นการนำเสนอกับทางผู้ใหญ่หรือว่าผู้บริหารของเราเองนะครับเราก็ใช้วิธีการที่เราก็เหมือนกับ เคยreference นะครับเคยนำเสนอ presentation ตัวนี้ให้กับ ท่านนั้นท่านนี้มาแล้วนะครับก็คือพยายามอ้างถึงผู้ใหญ่ที่อยู่ในบริษัทตัวเองนั่นแหละครับว่าเราเคยคุยกับคนนั้นคนนี้แต่ต้องคุยจริงๆนะครับไม่ใช่แอบอ้างนะครับก็คือเขาไปคุยกับเขาจริงๆแล้วก็แนะนำว่าโอเคเนี่ยก็ได้มีการ approve หรือมีการนำเสนอแล้วท่านก็เห็นด้วย agree ตามนั้นแล้วอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีที่2นะครับในการที่จะทำให้การวางโครงเรื่องของเราเนี่ยมันน่าสนใจก็คือเราพยายามที่จะมี reference มีการเหมือนกับว่า ขายตัวเองให้มันดูยิ่งใหญ่นะครับว่าเอ้ยเราเคยทำแบบโหสเกลใหญ่ขนาดนี้มาแล้วนะ ของคุณเนี่ยสเกลนิดเดียวไม่มีปัญหา งานที่เราทำเนี่ยเขาเรียกว่า best practice หรือว่าเป็นเขาเรียกว่า standard of industry อะไรเงี้ยนะครับก็คือเป็น standard of industry อะไรเงี้ยก็พยายามแบบใช้คำประมาณอย่างเงี้ยนะครับก็คือเป็น standard ของธุรกิจอันนี้อะไรเงี้ย เนี่ยก็เป็น2วิธีในการวางโครงเรื่องของสไลด์ presentation ของคุณให้ดูน่าสนใจแล้วก็สามารถที่จะช่วยในการที่จะปิดคำถามหรือว่า ปิดการขายได้นะครับถ้าสมมติว่าไปเป็นการขายนะครับอันนี้ก็คือเป็นการแนะนำนะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับผมครูปั๊มนะครับ ก็นำไปใช้กันนำไปปรับปรุงกันนะครับแล้วก็ทำให้ดีแล้วก็ทำให้เก่งกว่าผมนะครับได้ผลยังไงอย่าลืมมาเล่าให้ผมฟังนะครับผมครูปั๊มครับ